การออกไปเดินเล่นกับสัตว์เลี้ยงนี่มันสนุกจริงๆเลยเราสามารถวิ่งแข่งกันแล้วก็โยนขึ้นไปแบบนี้ได้เป็นวันที่สนุกและน่าจดจำมากๆอยากไปเดินเล่นเหรอไปเลยเพื่อนรัก โอ้ดูเหมือนเรามีปัญหาแน่ๆ เป็นวันที่อากาศดีจริงๆโอ้ นี่มันน่าขยะแขยง กลิ่นเหมือนพันผิดกฎหมายอย่าขยับนะนายถูกจับแล้วไอ้หนุ่มกุญแจมืออยู่นี่จับเลยคนร้ายต้องถูกจับ ยินดีต้อนรับสู่ห้องขัง ขอโทษครับเราไม่ตั้งใจอะ คุกนี้จะทำให้นายเป็นคนดีขึ้น ใจร้ายอะ ฉันจะไม่ได้เจอเพื่อนรักของฉันอีกต่อไป ฉันคิดถึงแกจริงๆได้เล่นด้วยกันมาสนุกแค่ไหนมองเข้าไปในดวงตาที่น่ารักของแก เอาล่ะหยุดฉันต้องตั้งสติต้องคิดอะไรสักอย่างแล้วโอ้หน้าต่างนั่นแหละไอเดีย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยไม่มีใครเลย โอ๊ยเจ็บจังแค่นี้ยังเดือดร้อนไม่พอขายังเจ็บด้วย เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันกระดาษนี่ทำไมฉันถึงคิดไม่ได้อะฉันจะวาดสัตว์เลี้ยงของฉันพร้อมกับข้อความที่บอกว่าถ้าใครเอามันมาได้จะได้รางวัลไป บินออกไปเลย โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ยใครทิ้งขยะ นั่นมันจดหมายของฉันเองฉันจะจ่ายเงินให้เธอถ้าเอาสัตว์เลี้ยงมาให้ฉันน่ะ เยี่ยมงั้นฉันช่วยนายเอง หยุดก่อน มีสัตว์เลี้ยงมาหรือเปล่า เราไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะ ไม่มีทางฉันเป็นหมอฉันมีแต่ยาติดตัวมา ให้ฉันตรวจสอบมันก่อน มาดูกัน เทอร์โมมิเตอร์มันใหญ่มากเลย แล้วอยากรับเข็มฉีดยาสักเข็มไหมล่ะถอดกางเกงออกมาเลย เธอทำอะไรนะพอแล้วเอากล่องปฐมพยาบาลของเธอไปแล้วเก็บเข็มฉีดยาไปด้วยนะเข้าไปได้ คนไข้ของเธออยู่ที่นี่ ดูเหมือนเขาไม่ต้องการหมอนะ นี่นายทำเป็นว่าป่วยสิ โอ้เข้าใจแล้วโอ้ยปวดท้องจังเลยความแข็งแกร่งของฉันหายไปไหน เห็นไหมนายนี่อาการหนักเลย ก็ตามนั้นแต่ฉันสงสัยในตัวเธอจริงๆนะ มันเจ็บอะต้องวัดอุณหภูมิสักหน่อย ใช่เธอไปแล้ว เธอเป็นอัจฉริยะเอาภาระของฉันมาเร็วเข้า มันอยู่นี่เอาไปสิ นี่มันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของฉัน ดูให้ดีๆสิ เจ๊ ฉันแพ้แมวออกไปนะ ฉันขอโทษฉันจะแก้ไขมันเดี๋ยวนี้เพื่อนรักของฉันอยู่ที่ไหน โอ้ยแม่จ๋า เมื่อกี้มันคืออะไร ฉันเห็นแมว หยุดนะผู้บุกรุกไปไหนแล้ว ฉันได้รูปเธอมา เธอเสร็จแน่ รองเท้าของตำรวจต้องสะอาดพอๆกับชื่อเสียง โอ้ แล้วใครมาอีก แล้วกลิ่นน้ำมันจากไหนกันเนี่ย เธอแค่คิดไปเองนะ อะไรในกระเป๋าของเธอ แสดงให้ฉันดู ในนี้เหรอ ฉันคิดว่าฉันมีไอเดียแล้ว
Cool.
ทำไมถึงใช้เวลานานขนาดนั้น อยากกินพิซซ่าไหม งั้นก็เอามานี่ ฉันต้องตรวจสอบดู ว้าว กลิ่นหอมยั่วยวน ฉันหิวแล้วล่ะ นี่มันอร่อยสุดๆ ส่วนฉันจะคลานเข้าไป ต้องรออีกนานแค่ไหนอะ
What?
โอ้ ฉันได้ยินเสียงใครบางคน สวัสดีฉันเอง จำได้ไหม โอ้เจ๋ง แต่ว่าหัวฉันติดอะเป็นไง ขอบคุณ เอาสัตว์เลี้ยงมาให้ฉันด้วยใช่ไหม
Okay.
แน่นอน รอแป๊บหนึ่งนะ นี่ไง เอาไปเลย ไข่งั้นเหรอ เธอพาอะไรมาอีกแล้วเนี่ย นั่นไข่ไก่ของนายไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ผู้บุกรุกคนนั้นทำให้ฉันนึกถึงใครบางคน เด็กส่งของไง ผู้บุกรุกบุกเข้ามาแล้ว ต้องใส่รองเท้าก่อน อ๋อเธอมาแล้ว ต้องรีบซ่อนไข่อะเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ฉันได้ยินเสียงดัง เธอผ่านเข้ามาได้ยังไง ทั้งหมดน่าสงสัยจริงๆ แต่ว่าฉันไม่เห็นสัตว์ มีอะไรอยู่ในกระเป๋าของเธอ งั้นก็มาดูได้ค่ะ พิซซ่าอีกถาดนั่นเหรอ มันว่างเปล่า อะไรอยู่ข้างใต้ หมวกของฉัน เธอหัวเราะอะไร ออกไปจากที่นี่เลย ทำเหมือนเป็นสนามเด็กเล่นไปได้ เงียบๆนะลูกเจี๊ยบนั่งอยู่ในเปลือกไข่ไปก่อน ฉันเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันต้องตรวจสอบเดี๋ยวนี้ หันกลับมาสิพ่อหนุ่ม ลูกเจี๊ยบเหรอ ไม่มีทาง นี่มันน่ารักจังเลย
Cool.
เดี๋ยวก่อนนะ นายคิดจะหลอกฉันงั้นเหรอ ไม่มีทางได้ผล ผมขอโทษ ไม่นะ ปล่อยผมออกไป ฝันไปเถอะ แล้วฉันจะทำยังไงกับลูกเจี๊ยบดีนะ มีไอเดียแล้ว ก็เอาขนมปังมา ใช่ แล้วก็เอาให้พวกมันกิน นี่ไงรับนะเด็กดีของฉัน ดูสิมันน่ารักแค่ไหน น่ารักจริงๆ โตเร็วๆนะ มอบตัวได้แล้วอาชญากร โอ้หนุ่มนี่คือใครกัน สวัสดีได้เวลาอาหารกลางวันแล้ว งั้นก็มาดูกันว่ามีอะไรอยู่บ้าง
Okay.
โอ้ไก่ KFC ได้เวลากินแล้ว แล้วในนี้มีอะไรล่ะ แน่นอนดูสิ ฉันรู้สึกหิวจังเลยแมคโดนัลล์อยากกินมาก แล้วนี่อะไร หยุดก่อนนี่อาหารสำหรับเธอกินให้อร่อยนะ โอ้จริงเหรอ ขอบคุณนะ กินให้อร่อยเลยครับมาดามทุกอย่างจากเชฟ งั้นก็มาเริ่มจากตรงไหนดี อันนี้ดีกว่า แผนได้ผลได้เวลาวิ่งแล้ว ขาน่ากินจังเลย แต่ว่าอะไรหนวดของเชฟงั้นเหรอ นี่มันคืออะไรกันเนี่ย แต่ฉันจะกินไก่ก่อน ตื่นได้แล้วโรเบิร์ตมากินข้าวกัน เกิดอะไรขึ้นนะฉันไม่เรียกเชฟมานะ ให้ตายจำฉันไม่ได้เหรอ โอ๊ยเป็นไงล่ะ เอ็มมาเย่ฉันรอเธอมาตลอดเลย ครั้งนี้ทุกอย่างเรียบร้อยดีดูนะแทน นี่คือเพื่อนรักของนาย เธอพลาดอีกแล้ว มันไม่ใช่กระต่าย จับได้แล้ว เธอไม่สามารถเข้ามาในคุกพร้อมกับสัตว์ได้นะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เธอซ่อนกระต่ายไว้ที่ไหน ยังไงฉันต้องหามันให้เจอ คอยดู ลองหาดูสิ เธอจำได้ไหมล่ะ หยุดนะ เธอไม่สามารถหลอกฉันได้ง่ายๆหรอก อ่าฮะ ไม่เป็นไรฉันรู้ว่ามันอยู่ในนั้น อะไรกันเนี่ย ฉันเพิ่งเห็นมันอยู่ในนี้เนี่ยเอง ไม่มีทางหายไปไหน เฮ้ย เราออกมาได้แล้ว เรารอดแล้วเพื่อน แกเก่งมาก มานี่แหละเจ้าตัวน้อย ได้เวลาเผ่นกันแล้ว อร่อยจังเลย โอ้สวัสดี คุณมาหาใครคะ ฉันเป็นภรรยาของนักโทษ โอ้หน้าคุณสกปรกนะ จริงด้วยขอบคุณค่ะ โอ้มีเจ้าตัวเล็กมาด้วยงั้นเหรอ แล้วนี่คือรูปถ่ายกับสามีงั้นเหรอ น่ารักจังเลยทั้งสองคน ฉันเพิ่งคลอดลูกและพ่อยังไม่เห็นหน้าลูกเลย น่าสงสารจังเข้าไปได้ค่ะ ฉันให้ผ่าน ยูฮู ในนี้มันน่าเบื่อมาก มันมีใครให้เล่นด้วย ฉันชนะ เย้ แต่ว่าฉันเล่นกับใครเนี่ย ใครมากัน ไงโรเบิร์ต ฉันมีข่าวดีมาบอกฉันเองเอมม่า โอ้ในที่สุด ดูให้ดีๆนะ นี่คือสัตว์เลี้ยงของนายใช่ไหม น่ารักจังเลย โอ้ใช่แล้ว สวัสดีเพื่อนรักของฉัน ฉันคิดถึงแกมากๆเลย เราได้กลับมาพบกันอีกแล้ว และจะไม่มีใครพรากเราจากกันได้อีก อ๋อ งั้นก็เยี่ยมหลังกันของฉันล่ะ นี่โรเบิร์ต ฉันมีของขวัญสำหรับเด็กน้อยด้วย อ๋อ เธอหลอกฉันอีกแล้ว หยุดนะจะไปไหน ไม่ อย่าลงโทษฉัน ไม่ต้องร้องไห้ เธอจะได้ไปหาเพื่อนใหม่ของเธอ อะไรกัน ไม่เอานะ โอ้เย่ ฉันจับคนร้ายได้แล้ว ตอนนี้มันสนุกมาก ฉันรักงานของตัวเอง ปล่อยฉันออกไปจากที่นี่นะ ไม่ต้องเศร้านะเอมม่า ที่นี่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ยิ่งอยู่ด้วยกันก็ยิ่งสนุก วันนี้โชคดีมากคนร้ายทุกคนถูกจับหมดแล้วฉันต้องได้เลื่อนตำแหน่งแน่ๆ เกิดอะไรขึ้น ไฟไหม้งั้นเหรอโอ้นาฬิกาปลุกนี่เองทำให้ฉันกลัวฉันอยากนอนอยู่เลย โอ้โหวันนี้เป็นวันฮาโลวีน ใช่แล้ววันแกล้งน้องประจำปี ตอนนี้ต้องทำอะไรสักอย่างด้วยลูกโป่งแล้วก็ผ้าสีขาวสำหรับผีตัวแรกมันชื่อว่าบู ก่อนอื่นเราต้องตัดมุมผ้าแล้วก็เอามาคลุมลูกโป่งว่าน่าสยองสยองด้วย พร้อมแล้ว ตอนนี้มันต้องสนุกแน่นอน เราจะแขวนไว้ใกล้ๆกับน้องมีอาในตอนที่เธอยังหลับอยู่ตอนนี้มาสวมถุงมือยักษ์ออกที่มือของเธอกัน เธอต้องกลัวแน่นอนตอนที่ตื่นขึ้นมานะ แค่นี้ยังไม่พอนะ เราจะเทลูกกวาดหลายๆอันให้ใกล้ๆกับเตียงของเธอเพื่อที่เธอจะได้ลื่นล้ม แบบนี้แหละ โอ้ ฉันต้องเงียบๆไม่งั้นอาจโดนมีอาจับได้เอาเรามาทำกันต่อแล้วถ้าเธอล้มเธอต้องล้มแน่นอนและเมื่อตอนเธอล้มใส่เมือกสีเขียวที่น่าขยะแขยงแบบนี้มันต้องตลกแน่ๆมันดูเหมือนน้ำมูกเลย วางเมือกไว้บนจานและก็สร้างความหายนะต่อไปอีกอย่างมีอาต้องเจอด่านนี้และเธออยากตามมาเอาคืนฉัน แต่เธอทำไม่ได้เพราะเธอถูกขังอยู่ในกำแพง ฉันนี่ฉลาดจริงๆ โอ้ฝันดีจังเลยอะ แม่จ๋านี่มันคืออะไรออกไปแล้วนี่อะไรอีกมือที่สวยงามของฉันมันคือถุงมือฝีมือเอมม่าแน่ๆเดี๋ยวฉันต้องออกไปหาเธอ ไปแล้วนะโอ้ไม่ เอ้ยผมของฉันแต่ไม่ได้เมือกน่าขยะแขยงอะ เอมม่าฉันจะจัดการเธอ น่าขยะแขยง อ๋อแล้วนี่มันคืออะไรอีกเนี่ย ฉันอยู่ในความฝันหรือเปล่าอะ เธอโดนแล้วตอนนี้เอาออกได้เอาล่ะมันลองดูอีกครั้ง นี่เอมม่าฉันรู้นะว่าเป็นเธอ ฉันจะแกล้งเธอในวันฮาโลวีนบ้าง
Awesome!
มีอาทำอะไรอยู่นะ เธอกำลังเพลินเลยงั้นมาแกล้งเธอกัน ฉันมีไอเดียดีๆแล้วฉันยังไม่ได้กินข้าวเช้าและทำซีเรียลให้ตัวเองกับนม
Cool.
แต่สำหรับมีอาเป็นซีเรียลที่น่าสนใจมากกว่า
Amen.
อร่อยจัง
Awesome!
งั้นก็นี่ของฉัน และส่วนของมีอาก็คือหนอน เธอจะกินหนอนกับนม มันต้องได้ผลใส่ลงไปในกล่องเปล่า และจากนั้นก็เอาไปวางใกล้ๆเธออย่างใจเย็น โอ้ฉันหิวจังเลย ตอนนี้เรามากินซีเรียลหวานๆเป็นอาหารเช้ากันดีกว่า มันอร่อยมาก โอ้ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะแต่ว่าฉันดูวิดีโออยู่เลยละสายตาไม่ได้ เอมม่าแล้วนมอยู่ไหนเอาให้หน่อยได้ไหมแน่นอน เจอแล้วขอบคุณ
Cool.
แบบนี้ละเจ๋งจังเลยอะ
Uh-oh.
แล้วช้อนอยู่ไหนอะ เจ๋งจังเลยเธอจะกินแล้ว แล้วทำไมของในปากฉันไม่ขยับได้อะ
What?
อะไรกันเนี่ย มันคือหนอนหน้าไข่ขยงเอมม่ายายตัวแสบ พอกันทีเธอโดนฉันแน่ฉันจับให้ได้หยุดนะ จับได้ก็ลองดู เอมม่าคิดว่าเธอแกล้งฉันเป็นคนเดียวหรือไง ฉันทำโต๊ะผีสิงเจาะรูสำหรับหัวปูผ้าสีดำ และก็วางถังป๊อปคอร์นใหญ่ๆลงไป ใช่แล้วเอมม่าต้องกลัวมุกนี้แน่นอน เทป๊อปคอร์นลงไป แล้วก็มาแต่งหน้าฮาโลวีนสวยๆให้ตัวเอง สุดยอด จากนั้นเปิดหนังผีสนุกๆแล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่ในที่ลับกันเลย อยู่ตรงนี้ยังสามารถกินได้ด้วย โอ้โหหนังโปรดของฉันมาแล้ว อะไรกันเนี่ยป๊อปคอร์นด้วยอะ เจ๋ง โอ้ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้ นิ้วฉันเจ็บจังเลยใครซ่อนอยู่ในถังนี้ออกมานะ แม่จ๋ามีปีศาจอยู่ข้างในมันคือปีศาจป๊อปคอร์นมันได้ผล ได้เวลาของการแกล้งครั้งใหม่แล้ว ฉันมีมือปลอมที่ไม่ได้ใช้มาตั้งนานมันอยู่ในกล่องตั้งแต่ปีที่แล้วและมันก็เจ๋งมากเหมือนจริงสุดๆอย่าบอกใครนะ ไงมีอาฉันมาช่วยเธอแล้ว เดี๋ยวเราจะเจาะตะปูกัน โอ้เจ๋งจังเลยขอบคุณนะ อ่ะชื่อ โอ้มือฉัน เอมม่าหยุดนะมือของเธอเอมม่าต้องรีบไปหาหมอแล้วเธอเจาะมือตัวเอง โอ้แม่จ๋าฉันรู้สึกไม่ดีโอ้ดูเหมือนฉันทำเกินไป ถึงเวลาที่ฉันต้องแกล้งเอมม่าแล้วซึ่งฉันคิดไว้แล้วจะสวมหน้ากากรูปสมองไว้บนหัวของฉัน แล้วก็เอาผ้าพันแผลที่เปื้อนเลือดเทียมมาพันไว้
Cool.
เมื่อเอมม่ามาเห็นฉันเธอต้องกลัวแน่นอน ตอนนี้ก็ปกปิดมันด้วยผมเปียน่ารักดีกว่า เอมม่าต้องอดใจไม่ได้กับป้ายดึงมันแน่นอน และผมเปียก็เข้าที่ไปแกล้งเธอกัน ไงเอมม่าวันนี้ฉันปวดหัวมากเลยอะปวดหัวทั้งวันแล้ว อะไรนะดึงเหรอด้วยความยินดี แม่จ๋านี่มันสมองงั้นเหรอมีอาฉันกระชากผมเธอออกมาทั้งยวงเลยสยองสุดๆออกไปไกลๆนะซอมบี้ฉันไม่เล่นกับเธออีกต่อไปแล้วเฮ้ยเธอเชื่อ แล้วใครมากันน่ะ สวัสดีเอาขนมไปสิ เอ๊ะเขาก็มาไปทางจานเลย ทำยังไงดีกับเด็กคนอื่นๆนะ ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้ว เอาไข่ดิบเสียบไม้ แล้วก็จุ่มลงในช็อกโกแลตที่ละลายไว้แล้ว เยี่ยมมากจากนั้นห่อด้วยกระดาษของคินเดอร์แล้วก็จัดให้สวยงามในชาม ตอนนี้ก็ไปแกล้งขโมยกันเถอะ โอ้เขามาแล้วสวัสดีเอาขนมไปสิ ฉันจะเอาทุกอย่างเลยเฮ้อเธอโดนฉันหลอกครั้งที่สองแล้ว ครั้งนี้ฉันได้ไข่ช็อกโกแลตมาด้วย สุดยอดไปเลย โอ้ไม่ น่าขยะแขยงอะ ฉันมีฟักทองที่น่ารักจริงๆเลย ฉันชอบฮาโลวีนเพราะฟักทอง ตอนนี้มาแกะสลักกัน เป็นใบหน้าที่น่ากลัวแบบนี้ ดูนี่สิ ฉันเป็นมืออาชีพเรื่องนี้จริงๆ จากนั้นวางเทียนสองเล่มไว้ข้างใน แล้วก็เอาไปวางในที่มืดๆ เพื่อทำให้ทุกคนตกใจ เอาล่ะ ฟักทองจะต้องดูดีเมื่ออยู่ในจุดมืดๆใต้เตียงของเอมม่า ฉันหวังว่าเธอจะกลัวสุดๆเลย แต่ว่าฉันต้องคิดอะไรสักอย่างด้วย
Okay.
ใช่แล้ว รองเท้าผ้าใบของเอมม่า บีบสีแดงลงไปบนพื้นรองเท้า มันจะทิ้งรอยเลือดที่น่าขนลุกไว้ทุกที่เลย ตอนนี้เราก็ออกไปแบบเงียบๆก่อนจะมีใครจับได้ และแกรู้ป่าวว่าน้องฉันตกใจมากจนเป็นลม ฉันรีบวิ่งไปตามหาแม่ทันทีแต่แม่ลงโทษฉันไม่ให้ไปงานปาร์ตี้อ่ะ โอ้แม่จ๋ารอยเปื้อนพรมมาจากไหนอะ แล้วทำไมมีแสงสว่างมาจากใต้เตียงอะ มีสัตว์ประหลาดอยู่ใต้เตียงของฉันหรือเปล่า ต้องตรวจสอบ เอาไม่นะ ปีศาจน่ากลัวสุดๆเลย อย่ากินฉันนะ ฉันไม่อร่อยหรอก มีอา เธอหลงกลเธอหลงกลแล้ว ไม่โดน ยายอ่อนเอ้ยอ๋อ ทำไมเธอร้องเสียงหลงเหมือนเด็กน้อยอะ ก็ใช่ไง เธอจะไม่กลัวบ้างอะ